แต่ข้อคิดในการบริหารธุรกิจภายใต้สถานการณ์โควิดสำหรับนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เราได้พูดกันไปใน หก หัวข้อแล้วนะคะ ว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวและมองหาทางป้องกันและแก้ไขเนี่ยมีอะไรกันบ้าง วันนี้เราจะมาพูดกันใน สอง หัวข้อสุดท้าย หัวข้อที่เจ็ดเนี่ยว่ากันด้วยเรื่องของการตรวจเช็คสุขภาพของลูกค้านะคะ ตรวจเช็คสุขภาพของลูกค้าเนี่ยไม่ได้ให้ไปตรวจนะคะว่าลูกค้าแข็งแรงไม่แข็งแรงต้องไปเช็คที่โรงพยาบาลไม่ใช่นะคะ ตรวจเช็คสุขภาพของลูกค้าคือตรวจเช็คสุขภาพฐานะการเงินของลูกค้านะคะ ตรวจเช็คสุขภาพของลูกค้าฐานะของลูกค้านั้นหมายความว่า ไม่ได้ใช่เฉพาะของตัวลูกค้าเท่านั้น ยังมองไปถึงบริษัทที่ลูกค้าทำงานอยู่ ว่าถ้าลูกค้าทำงานโรงงาน โรงงานของลูกค้ายังเปิดเป็นปกติดีไหม มีการลดเวลาการทำงานไหม มีการปิดโรงงานบางช่วงบางขณะไหม เพราะมันจะส่งผลให้กับการยื่นกู้ของลูกค้า เพราะถ้าสถานะของลูกค้าเปลี่ยนไปจากการที่จองบ้านกับเราในครั้งแรก อาจจะมีผลทำให้ลูกค้ายื่นกู้แล้วไม่ผ่านได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้เลยนะคะ เหมือนกับข้อที่หกเหมือนกัน คือเราต้องเตรียมสำรองลูกค้าไว้ให้มากเพียงพอ พร้อมๆกับเช็คสถานะของลูกค้าที่อยู่ในมือของเรา พี่แดงเนี่ยเช็คตลอดเวลาเลย ลูกค้า สิบ รายที่จะโอนใน สิบ หลังถัดไป เราจะเช็คอยู่ตลอดเวลาเลยว่าลูกค้ายังสบายดีอยู่นะคะ การทำงานของลูกค้ายังเป็นปกติดีอยู่ โรงงานที่ลูกค้าบริษัทที่ลูกค้าทำงานยังโอเคดีอยู่นะคะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามั่นใจว่าเมื่อบ้านเราเสร็จปุ๊บ เราสามารถโอนให้ลูกค้าได้ทันที รักษาสภาพคล่องของเราให้พร้อมที่จะวิ่งสภาพ cash flow ของเราดี พร้อมที่จะวิ่งทันทีเมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงนะคะ หัวข้อสุดท้ายคือข้อที่แปด เรื่องการขออนุมัติสินเชื่อ ซึ่งเราจะได้ยินอยู่เนืองๆนะคะ ถ้าคุณไม่ได้มีผลกระทบกับเรื่องเหล่านี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆ แต่พี่แดงได้มาหมดแล้วเรียบร้อย แล้วก็ผ่านเรื่องเหล่านี้ไปหมดเรียบร้อยแล้วเช่นกัน คือเราจะได้ยินอยู่เนืองๆว่าเจ้าหน้าที่แบงค์นี้ work from home นะ เจ้าหน้าที่แบงค์นี้ชั้นนี้ปิดเลยทั้งชั้น เพราะสถานการณ์โควิด สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่สามารถป้องกันมันได้นะคะ แต่เราสามารถป้องกันได้ด้วยการที่ว่าลูกค้าที่เรามีอยู่ในตอนนี้ พยายามทำการตลาด เราต้องเน้นการทำการตลาดที่โฟกัสไปกลุ่มลูกค้าที่สูงกว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ถ้าวันนี้ลูกค้าของเราเป็นอาชีพอิสระ ขั้นตอนต่างๆของแบงก์นั้นจะช้ามาก ถ้าเจ้าหน้าที่แบงก์ work from home ไม่สามารถไปตรวจกิจการของลูกค้าได้ เราจะเจอปัญหานี้ทันที การอนุมัติสินเชื่อจะยืดยาวออกไปเป็นเดือน หรืออาจจะเป็นสองเดือน เราไม่ต้องการสถานการณ์แบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในช่วงของการทำการตลาดอยู่ กลุ่มเป้าหมายของคุณนั้นขยับขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะคะ ระดับเล็กๆเองขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ คุณจะได้กลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่มีศักยภาพ พร้อมที่จะทำการโอนให้กับคุณได้ สามารถที่จะกู้แบงก์ผ่านได้แบบไม่ยากเลย คุณอาจจะคิดว่าภายใต้สถานการณ์โควิดเนี้ยไม่ควรจะทำการตลาดเลย เพราะทำการตลาดไปแล้ว ลูกค้าก็ไม่ได้สนใจ พี่แดงขอบอกว่าพี่แดงทำการตลาดมากกว่าปกติอีก เพราะเราจะได้กลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เราอยากได้เนี่ยตรงๆเข้ามานะคะ จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของการกู้ไม่ผ่าน หรือใช้เวลาการกู้ที่ยาวนาน บางแบงก์นี่ช่วงนี้อาจจะสองเดือน ซึ่งเราไม่ต้องการแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเน้นเลยค่ะว่าการทำการตลาดยังเป็นหัวใจที่คุณยังคงต้องทำอยู่ แม้จะอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดก็ตาม ก็ฝากเอาไว้ด้วยความปรารถนาดีนะคะ อยากให้ทุกท่านเตรียมตัวแล้วก็รับมือกับสถานการณ์นะคะ แล้วก็ทำตัวเองให้พร้อมเพื่อที่เมื่อสถานการณ์ดีขึ้น เราจะสามารถวิ่งได้ทันทีค่ะ สวัสดีค่ะ